ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกอาตมาที่เฝ้ารอดูอยู่ห่างๆ ก็เริ่มใจชื้น คิดว่าคงไม่มีอะไรแล้ว แต่พอเข็มนาฬิกาผ่านเที่ยงคืนไปเท่านั้นแหละ กรีดดาด เสียงกรีดร้องที่โหยหวนและเต็มไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ดังลั่นมาจากทิศของเมรุ มันไม่ใช่เสียงร้องธรรมดา แต่มันเป็นเสียงที่ฟังแล้วเหมือนคนกำลังจะขาดใจตาย ตามมาด้วยเสียงโครมคราม เหมือนมีคนทุบประตูเหล็กของเมรุจากข้างในอย่างบ้าคลั่ง ปนมากับเสียงหัวเราะที่ฟังดูชั่วร้าย และเสียงกระซิบกระซาบที่ฟังไม่ได้ศัพท์ของคนจำนวนมาก มันดังระงมไปทั่วทั้งป่าช้าจนน่าขนหัวลุก พระเณรหลายรูปตกใจจะวิ่งเข้าไปช่วย แต่หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านออกมาห้ามไว้ ท่านยืนนิ่งหลับตาแล้วพูดด้วยเสียงเรียบๆว่า ปล่อยเขาไป มันเป็นกรรมของเขาเองที่สร้างขึ้น ใครก็เข้าไปช่วยไม่ได้ พวกอาตมาทำได้เพียงสวดมนต์ภาวนาอยู่ในกุฏิของตัวเอง เสียงโหยหวนและเสียงปริศนาเหล่านั้นดังอยู่นานเกือบชั่วโมง ก่อนจะเงียบหายไปในความมืดอย่างฉับพลัน พอแสงแรกของวันใหม่เริ่มจับขอบฟ้า หลวงพ่อจึงนำพระเณรทั้งหมดไปยังเมรุ ภาพที่เห็นคือประตูเหล็กของเมรุมีรอยบุบเบี้ยวเหมือนโดนกระแทกจากข้างใน พอเปิดเข้าไปก็พบร่างของเณรยอดยังคงอยู่ในนั้น แกยังมีชีวิตอยู่ แต่สติของแกได้ตายไปแล้ว เณรยอดนั่งตัวสั่นงันงกอยู่มุมห้อง ดวงตาเบิกโพลงแข็งค้างมองไปยังความว่างเปล่า ปากก็พึมพำไม่ได้ศัพท์ว่า เยอะ เยอะเหลือเกิน มากันเต็มไปหมด จีวรที่เคยเรียบร้อยก็ขาดรุ่งริ่ง เนื้อจัวมอมแมม แต่สิ่งที่น่าสยดสยองที่สุดคือ ที่บริเวณลำคอ แขนและขาของเณรยอด มีรอยนิ้วมือสีเขียวช้ำปรากฏอยู่เต็มไปหมด มันไม่ใช่รอยของคนคนเดียว แต่เป็นรอยนิ้วมือหลายขนาด ทั้งเล็ก ทั้งใหญ่ ทั้งผอม ทั้งอ้วน ซ้อนทับกันนับร้อยร้อยรอย เหมือนแกถูกรุมทึ้งจากสัมภเวสีจำนวนมากที่อยู่ในนั้น กระทั่งวันนั้น เณรยอด